มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเป็นมีดอะไรมึงยืนเอ๋อแดกดิสัตว์ยืนเอ๋อแดกไอ้โง่ โง่อีกตัวไอ้เหี้ย กากแม่งทุก ไอ้เหี้ยไหนวะเสียงมึงอยู่ไหนวะมึงเอาไปไหนรับไม่ได้ดิสกอร์ไข่ทุเรศไอ้สกอร์ไข่ ใช่เอาเพื่อนกันนะแล้วอย่างที่กิจบอกอ่ะถ้ามันเอาไปปุ๊บก็ทะลุไปเอาเลยแค่นั้นเอง
เสร็จมันมีคนทะลุเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่มีเซตทะลุไงเราเซตทะลุกิจทะลุไปคนเดียวก็โดนมีด3-4 อันลุมเราซื้อเบส
นายกสตาร์ประกาศกฎใหม่ห้ามใครพูดเลขศูนย์ในเมือง
มันเหลือแค่เซตหลังบ้านจะทะลุไปก็ไม่ทันแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รอ cooldown ครับ
ได้แต่งั้นเดี๋ยวผมจะให้หมอประกาศสิ้นสุด cooldown รอคำประกาศ
ได้ครับได้ครับได้ครับเล่นเลย
ผมบอกฝั่งนู้นให้นะครับ
มามึงกินเป็นแผงอย่างที่กินบอกมาเอาใหม่เว้ยเอาใหม่ทำได้
ต้องเติมไวๆนะเมื่อกี้เปิด
ไม่มึงดันขึ้นมามึงจะไปอยู่หลังทำไมกูบอกว่าไม่ต้องมีข้างหลังแล้ว
เมื่อกี้ตี
เล่นมาไปขยงไปเลยหน้ากระดานไปเลยเหมือนจุกบอกอ่ะ เอาฮัลโหลเพื่อน
โหลอย่ามือดิ
มันเล่นแล้ว
เรา active กูตือรู้กันหน่อยดิเฮ้ยเวลาพูด
เฮ้ยใครอ่ะแอนเฟดอ่ะ
มือ
อย่าไปง้อ
เฮ้ยฮัลโหลโอ้
เออเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้เหี้ยกูเห็นหลาย
เป็นที่อะไรวะทำไมเล่นลี่ชอบเหม่อวะ
มีเล่น story แล้วเหม่อเดี๋ยวกูไอ้นี่เองนะต่อไปเนี้ย
ฮัลโหลมึงเหม่อทำไมอ่ะ โอ้สุดยอด เฮ้ยฮัลโหล
จริงจังก็น่ะ
มึงเหม่อทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ดูนะถ้าเกิดกรณีเพื่อนลมเยอะบอกถ้าเกิดกิจสั่งบอกว่าทะลุก็คือทะลุเลยนะเว้ยทิ้งหลังบ้านเลยนะ
ไม่เอาอย่างที่ผมบอกแล้วหน้ากระดานไปเลย
กันเล่นดิ
หน้ากระดานนะพี่หน้ากระดานนะตั้งเลย
ดันขึ้นมาหน่อยนะดันขึ้นมาหน่อยอยู่ข้างหลังเยอะ
เพราะเพื่อนไปเปิดอ่ะมัน
เหมือนเดิมนะ
มันเอาง่ายมึงต้องรีบมาดันทะลุขึ้นไปอ่ะไม่ต้องมีหลังบ้านแล้ว เพราะว่า
สับบ้านเล่นทะลุกลับบ้านเขานะ
เพราะว่าส่วนใหญ่มันได้ไปมันได้ศพเราไปมันไปหลังบ้านมันอยู่แล้วอ่ะมึงดันขึ้นมาเลย
ลงแล้วลงแล้ว
มา
นะเว้ยมึงอย่าไป
ตามเพื่อนให้ทันนะ
เว้ยเออมึงอุ้มศพไป
มา
ไปเลย
ไม่ใช่หลังบ้านนะกลับบ้านเขานะ
กลับบ้านเขานะเอ้ยมึงขึ้นมาเล่นมา
เลยดันเลยดัน
เพื่อนด้วยนะตามเพื่อนด้วย
เฮ้ยอย่าช้ามึงอย่าช้าดูเพื่อนข้างหลังด้วยมา
ตามเพื่อนนะตามเพื่อน
กูตายคุย
ฟรีไอ้เหี้ยฟรี
กูวิ่งไปกูตาย กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
โอเคเว้ยไม่ช่วยเดี๋ยวช่วย
ฟรีอีกแล้วโอ้
ทะลุมาตัวนึง
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
วอตกูยังงงอยู่เลย
เอาไข่ไป
เออสวยอย่าชุบอย่างนี้โอ้ยใครอ่ะไอ้เหี้ยอย่าชุบอย่างนี้ ไปชุบดิ
เล่นหน่อย
กูอะไรพี่กูไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ย
หลังไฟทะลุสองตัวเอาตรงกลางคืน
สวย
มาส่งกลับบ้านมาส่งกลับบ้านมาเอากู้พี่เป้าหน่อยเห็นป่ะถอยขาเมื่อ ค่อยเล่นค่อยเล่น
มันมาหลังบ้านเรามันมาหลังบ้านเรามันมาชุบ เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนก่อน
อย่าให้อย่าให้
ไอ้นี่เอ๋อไอ้นี่เอ๋อไอ้นี่เอ๋อ
อย่าให้อย่าให้
ปล่อยมันเอ๋อเลยมันเอ๋อมันเอ๋อมันไม่เป็นมันไม่เป็นเอ๋อ
โอ้
กลับมาเพื่อนกลับเอาเพื่อน
เฮ้ยมาเอาเฮ้ยมันชนเฮียอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์
มาน้อง
ตรงกลางไว้ตรงกลางไว้
กลาง
เอาไปเอาไป
กลับมาตรงกลางมึงอย่าลืม point ดิมึงอย่าลืม point ดิอย่าหลุดกันนะอย่าหลุดกันนะเรามีเยอะเรามีเยอะศพออกกลางไฟเอาศพออกเอาศพออกเอาศพออก
โอ้แม่งชนแล้วชนอีกเย็ดแม่
ไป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 เติมไปเติม
โอ้ห่วยแล้วกูไม่เห็นเพื่อนดิโอ้ยเออสวยสวยสวยเอาศพมันมากัดข้างล่างนะทิ้งข้างล่างได้เลยเอาเพื่อนดิไปกู้เพื่อน
เร็วไปเติมไปเติม
หาเพื่อนเยอะๆหาเพื่อนเยอะๆมัน
เหมือนหลังบ้านเขาที่เขาชุบเยอะ
เอาศพมันไปไกลๆดิเอาวิ่งกันไปไกลๆเลยเอามึงเอามันไปไกลๆดิเล่นไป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 อย่าเอามันมา
เขาจะไปบ้านเราเยอะนะ
ไปเอาที่ไปบ้านมัน
ทางสะพานอุโมงค์ได้ปะสะพานอ่ะทางสะพานอุโมงค์อ่ะไปอุโมงค์อ่ะ
กลับบ้านเขาส่งกลับบ้านเขานะ
ศพหน่อย
กลับมาศพกลับมาศพกลับมาบ้านมันเอาศพกลับมาบ้านมัน
เอาดิเอาดิ
เอาศพออกไปเอาศพออกไปมันไม่กักเลย
เอาไหวนะมันตายเยอะ
เอาศพมันไปทิ้งนอก
มากมันตายเยอะมาก
ไอ้เอาศพมากักบ้านมันเปลี่ยน
มัน
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเป็นมีด
มึงศพมามึงศพมา
พี่ไอ้ตายตายป่ะ
คนละศพ
ไม้ออกไม้ออก
อะไรมึงยืนเอ๋อแดกดิสัตว์ยืนเอ๋อแดกไอ้โง่
ต่อศพ
จอกมากไอ้เหี้ยได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้น้อง
ช่วยหน้าหน่อยหลังบ้านกับช่วยหน้า
ตัวเดิมๆแต่กล้าชิบหายไอ้เหี้ย
หายจริงครับพี่
ดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยกูเด็กใหม่ทั้งแก๊งเว้ย
ตรงกลางอ่ะไปเลี้ยงหน่อย
มามีดหน่อยมีดหน่อยอะไรมึงอะไรมึงโง่ไอ้ควาย
หลังบ้าน
โง่ไอ้ตัวไอ้เหี้ยกากแม่งทุกไอ้เหี้ยไหนวะเสียงมึงอยู่ไหนวะมึงเอาไปไหน
วิ่งก่อนไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้เหี้ยนี่งงดิงงดิมึงงงดิงงดิมึงเฮ้ยมึงงงอะไร
เพื่อนไปตามมา
เฮ้ยมึงเอามันที่ตรงกลางเฮ้ยมันไปจุ่มตรงกลางไปตรงกลางนี่ไปตรงกลางดิเฮ้ยบ้านไปตรงกลางอ่ะ
ไปหลังบ้านมันไปหลังบ้าน
เฮ้ยมึงเงียบทำไม
หลังบ้านมัน
เฮ้ยมึงเคลียร์ตรงกลางมึงเคลียร์ตรงกลางก่อนมึงเคลียร์ตรงกลางก่อนเคลียร์ตรงกลาง
เห็นบ้าตัวไกลเนี่ย
ไม้ออก
หมายออกดี
ไม่ต้องไปแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้ยี่นี่ตัวฟรีเลย
ตัวหนึ่งพี่แจ็คข้างหลังเนี่ย
โง่ไอ้เหี้ย
มีอยู่เนี่ยตรงผมเนี่ย
อยากกินไฟไหมอ่ะ
เยอะเกินเยอะเกิน
เอางงดิมึง
ไม้อย่าเข้านะไม้อย่าเข้านะ
งงดิมึงไอ้เหี้ยมาตายตามเพื่อนดิ จะทำพวกกูไข่โทษทีว่ะกูไม่ได้ไข่เหมือนพวกมึงไอ้โง่
ข้างสองตัวยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เอาศพออกก่อน
เอาศพออกมาเอาศพออกมาเอาศพออกมา
จบยังไม่จบพี่มันมีคนไปข้างนอกอีก
โฟกัสดีๆนะมึงปิดกันให้คีนะมึงโฟกัสดีๆนะเว้ยเหรียญน้อย
โอ้ยไอ้นี่ตัวฟรีเลยตัวฟรีเลยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวกากเลยไอ้เหี้ยโง่ควายอยากแดกไข่เหมือนพวกมึงว่ะ
ดึงศพออกไปอีกใครว่ามึงดึงศพออกไปอีกกลับมากลับมา
บนเขาซ้ายบนเขา
ดึงศพมาดึงศพมา
อยากแดกไข่เว้ยเหี้ยทำพวกกูไข่หน่อยดิ
บนเขาบนเขาผมเห็นอยู่
กากทุกตัวไอ้เหี้ยตัวเดิมๆแต่แม่งโคตรกาก
ไปไกลไปไกล
รับไม่ได้ดิสกอร์ไข่ทุเรศไอ้สกอร์ไข่
แต่เราหาเพื่อนปะเอาเนี่ยมันได้เพื่อนเราปล่อยไปตรงศพไปพี่
แก๊งมึงแม่งอย่างกากเลยไอ้เหี้ยโดนเด็กรุ่นใหม่ตบไอ้เหี้ยกากชิบหายแม่งกากทุกตัวไอ้สัตว์
ฟังผมนะตอนนี้คือมันมีอยู่คนนึงที่แจ็คไล่อยู่เขาจะอ้อมไปฝั่งนู้น
จะเป็นเหมือนกูแต่เป็นไม่ได้ไว้น้องโทษที
ไปรอ
ไอ้เหี้ยนี่ตัวกากเลยเนี่ยมึงแค้นกูดิมึงแค้นกูดิ
ปิดอย่างโง่เลย
ไอ้น้อง
พี่ย้ายศพไม่ให้มีพ็อปเลยนะพี่ให้มียากเลยนะ
คือไงเขาต้องวิ่งเข้ามาหาแล้วมันไม่มีพ็อปอยู่แล้ว
นอนแป๊บอ่ะนอนแป๊บนอนแป๊บ
ชิวครับพี่ต่อชิว
นอนแป๊บ
ไอ้เหี้ย
มาทางปากอุโมงค์ทางค่ายทหารหน่อย
นอนแป๊บ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฮัลโหลน้อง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 
จะดันมาฝั่งนู้น
น้องน้องหลับแป๊บหลับแป๊บนอนแป๊บ
ฝั่งนู้น
แข่งกันอยู่
แพ้ลุงกูจับมีดได้2 อาทิตย์
เปิดเคอร์ฟิวแล้วเขาประกาศแล้วออกเลย
กระจอกทุกตัวไอ้เหี้ยไอ้สกอร์ไข่ไอ้ทุเรศมึงเล่นกับใครมึงก็สกอร์ไข่ไอ้เหี้ยโทษทีว่ะมึงมาเจอกูมึงไม่ได้ไข่เว้ยน้อง
สวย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 
มึงมาเจอกูมึงไม่ได้ไข่เว้ยหมอแป๊บนึงครับหมอ
ไม่ไข่นะรอกูเรื่อง
นอนแป๊บ
ใส่หน้ากูไอ้เหี้ย
2-1ก็ต้องมี 2-2 แค่นั้นแหละ
เอ้ยอย่าประมาทพี่อย่าประมาทอย่าเหลืองอย่าเหลืองพี่สติก่อนสติ
สวยสวยสวยมากมึงรีกันโหดมากเมื่อกี้
ใครของหมดไปเซ็ตของไปบนใครของหมดไปเซ็ตของไปบน
วะ
เว้ยเล่นอย่างนี้จะไปเอาสกอร์ไข่ทุเรศไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้ยังกากอยู่เลย
พี่แจ็คกับพี่สกอตหน่อยดิพี่
ไปใคร
ว่างหนึ่งนะรถผมว่างหนึ่งรถผมว่างหนึ่ง
ไอ้คิมเอาจัดเหรอ
จะไปไหมใครจะไปไหม
คิมตัวกี่หัว
เมื่อกี้ทิติวุฒิ
บอกเขาว่าจบแล้วอะ
รักมึงบอกเล่นไปก็แพ้
เพื่อนเราไปแล้วนะเขาอุ้มเพื่อนเราอยู่
ใช่เหรอ
ตอนนี้
เขาประกาศเคอร์ฟิวแล้ว
เหมือนพี่แจ็คอยู่น่าจะคามือมั้งพี่
เขาประกาศเคอร์ฟิวแล้ว
ผมยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
ประกาศเคอร์ฟิวก็คือจบแล้วอ่ะนั่นแหละ
หมอชุบแล้วหมอชุบพวกเขาแล้วบอกเลย
เราต้องออก
จบแล้ว
พี่แจ็คเราได้พี่แจ็คแล้วพี่
หาดิหาแถวนั้นหน่อยหาแถวนั้น
มันก็ต้องปล่อยป่ะพี่มันก็
เหลือพี่ก๊อตป่ะ
มารับแล้วมารับแล้วเอาผ่านสีดำ
พี่จุกอยู่ไหน